ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ทางร้าน PT All Instrument นะครับ จะมา รีวิวนะครับ ตัว Gloss Meter หรือเครื่องวัดความเงารุ่น ETB 0833 นะครับ มาดูกันเลยครับ ก็จะมีแมนนวลให้นะครับ มีผ้าเอาไว้เช็ด หน้าจอแล้วก็เช็ดตัว หน้าเลนส์นะครับสำหรับ ทำการวัดความเงานั่นเองนะครับ อันนี้จะมีตัวเครื่องนะครับ มีสาย USB นะครับสำหรับชาร์จนะครับ หรือไม่ก็ ถ่ายข้อมูลนะครับลงคอมพิวเตอร์นะครับ มาดูตัวเครื่องกันนะครับ มีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มสำหรับวัดนะครับ นี่นะครับก็จะมีแผ่นสอบเทียบความเงานะครับ จะเป็น 3 มุมนะครับ คือมุม 20 มุม 60 และมุม 85 นะครับ นี่เรามาลองเปิดเครื่องนะครับ กดปุ่ม power นะครับ เครื่องจะถามว่า calibrate หรือไม่นะครับ แล้วก็ calibrate ไปนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาเรา calibrate นะครับ ตัวเครื่องเนี่ย ต้องอยู่ติดกับ ฝาสอบเทียบตัวนี้นะครับ จะมี กระจกแผ่นมาตรฐานความเงาอยู่นะครับสำหรับสอบเทียบ ตอนนี้เราสอบเทียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะลองทำการวัดค่านะครับ โดยการกดปุ่มนี้นะครับ ในขณะนี้นะครับตัวเครื่องก็จะทำการวัดค่าของกระจกมาตรฐานความเงานะครับ ก็จะอยู่ที่ใกล้เคียงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ที่มุม 20 อยู่ที่ 90 นะครับ ที่มุม 60 อยู่ที่ 94.9 นะครับ ส่วนที่มุม 85 นะครับ อยู่ที่ 99.9 นะครับ ในส่วนของ ลูกค้าที่ต้องการ ใส่ถ่านนะครับสำหรับ Portable เอาไปใช้ นอกสถานที่ที่ไม่ได้อยู่ใน lab นะครับ ก็สามารถใช้ถ่านนะครับได้นะครับผมถ่านขนาด A4 นะครับ ตรงนี้นะครับ ช่องใส่ถ่าน ส่วนตรงนี้เป็นช่องสำหรับเสียบสายชาร์จนะครับผม ครับในส่วนของเครื่องวัดความเงานะครับ รุ่น ETB 0833 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใช้งานง่ายครับ แค่กดปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนอีกปุ่มก็เป็นปุ่มเปิดปิดแค่นั้นเองนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ สามารถใช้งาน ได้ถึง 3 มุมนะครับผมย่านการวัดอยู่ที่ 0 ถึง 200 Gross Unit นะครับ สามารถติดต่อเว็บไซต์ ptallinstrument.com ได้นะครับ หรือว่า ติดต่อทางช่องทางอื่นนะครับ ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ